ผมวิชัยแซ่ลิ้มครับ อาชีพรับจ้างครับ
แล้วก็
คือแม่บ้านเขาจะเป็นคนดูแลเวลาเราถ่ายน้ำ <coughs> ใช่ไหมถึงเวลาก็เราเขาจะเป็นคนจัดการหมดอะผมก็เป็นคนนอนมั่งนั่งมั่ง
เขาก็แค่ว่าไปไปตอนนี้ก็รับจ้างไม่ได้คือว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงพอแต่ก็เขาก็ดีอยู่บ้านเขาก็ทำกิจวัตรของเขาได้รดน้ำต้นไม้กวาดบ้านอะไรเงี้ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้อะไรเงี้ยจ้ะมีติดหนเดียวติดไม่มากโดยการขี่รถเพราะหมอเขาก็เตือนแล้วว่าอย่าขี่รถมากแต่เขาต้องขี่ไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ยทีนี้มันก็เลยกระเทือนน้ำก็จะออกไปสีชมพูแต่ตัวไม่ได้มานอนที่นี่มาเอาน้ำเกลือที่นี่ไปเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะเขาต้องฉีดยาไปในน้ำเกลือไปช่วยจะติดอยู่แค่ไม่เท่าไหร่ก็ใสอะไรเงี้ยจ้ะไม่ได้ติดเชื้อจากการกินชีวิตเขาก็ดีขึ้นเยอะจ้ะตอนที่ยังไม่ได้เจาะหน้าท้องก็แล้วไม่ค่อยแข็งแรงแต่พอเจาะมาแล้วก็ดีขึ้นเยอะอะและอย่างหนึ่งการที่เนี่ยโรงพยาบาลนะเขาดีมากเลยน้ำยาเงี้ยเขาจะส่งมาเราถึงบ้านเพราะว่าคนเกาะอย่างเราเนี่ยมันก็มีแต่รถโดยสารค่าใช้จ่ายมันแพงอ่ะมันก็ยังอยู่ในสามสิบบาทอะไรเงี้ยถือว่าก็โชคดี <laughs> ได้ได้ทั้งยาได้ทั้งการบริการดีด้วยอ่ะที่เนี่ยพยาบาลหมอดีมากเลยอ่ะดีอ่ะดีมากถ้าเราไม่มีตรงนี้ฐานะอย่างเราแค่รับจ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็คงจะไม่ได้อ่ะสามสิบบาทมันมันมันเกินคุ้มอ่ะ <laughs> มันทั้งยาทั้งน้ำยาทั้งอุปกรณ์อะไรเงี้ยแล้วแถมยังการบริการก็ดีค่ะโรงพยาบาลเขาดีมากเลยอ่ะพยาบาลดีขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณหมอด้วยขอบคุณพยาบาลทุกคนที่นี่เขาดีจริงๆ <laughs>